นาฬิกาน้ำหนักเบาที่หรูหราและแข็งแกร่งในราคา 20,000 ต้นๆ ตลอดทริปสเปนผมใส่เรือนนี้ตลอด ซูมมาดูกับ Citizen Zenshin ในรหัส NJ0180-80Z กับสีที่เป็นที่สุดของความหรูหรากับสี Salmon Cream จะมีจุดไหนที่ควรรู้บ้างวันนี้สรุปมาให้เพื่อนๆได้ฟังกัน 1. ดีไซน์เริ่มกันที่หน้าปัด Salmon Cream ที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นพร้อม detail ด้านในที่จะเล่นแสงตลอดเวลาที่เพื่อนๆอยู่ outdoor นะครับ อย่างที่ 2 กลไก automatic ไม่มีแบตเตอรี่เพียงแค่ใส่ในชีวิตประจำวัน อย่างที่ 3 กับวัสดุไทเทเนียมที่เบาแล้วก็แข็งแกร่งข้อดีของไทเทเนียมก็คือน้ำหนักเบากว่าสแตนเลสสตีลทนรอยขีดข่วนแล้วก็ไม่ระคายผิว ซึ่งทำให้ไม่เกิดอาการแพ้นะครับข้อเสียอย่างเดียวก็คือราคาอาจจะสูงกว่าวัสดุทั่วไป ซึ่ง Citizen ก็ทำราคาออกมาได้ดีเหลือเกิน ในราคา 26,500 บาทเท่านั้นเอง อย่างสุดท้ายคือฟังก์ชันกระจกเป็นคริสตัล sapphire ที่ทนทานแรงขีดข่วนน้ำลึกสูงสุดได้ถึง 50 เมตร มีหน้าต่างแสดงวันที่ที่ตำแหน่ง 3 นาฬิกา พร้อมเข็มวินาทีที่ตำแหน่ง 5 นาฬิกาด้วย สรุปสุดท้ายถ้าเพื่อนๆกำลังมองหานาฬิกา ที่ผสมผสานดีไซน์ที่เรียบหรู พร้อมระบบกลไกที่มีคุณภาพ วัสดุไทเทเนียมที่แข็งแกร่งและน้ำหนักเบา Citizen Zenshin สี Salmon Cream ถือว่าคุ้มค่าทุกราคาแล้วก็เหมาะกับทุกลุคในทุกวัน หาซื้อได้แล้วที่ Citizen ทุกสาขาใกล้บ้านคุณนะครับ